สวัสดีครับมื้อนี้จะพามาต้มข้าวปุ้นซาวครับผม ต้มข้าวปุ้นซาวกินใส่กับน้ำบูดูครับ รอเบิ่งครับอาหารอีสานผสมอาหารใต้ข้าวปุ้นแซ่บๆสนใจกับพี่รุ่งอรุณวิเศษครับผมชื่อเฟซเพิ่นพิมพ์เข้าไปรุ่งอรุณวรรคแล้วก็วิเศษได้ข้าวปุ้นเส้นขนมจีนแซ่บๆจั่งซี้เลยครับแล้วก็ผักเราใส่คะน้าครับผมผักบุ้งใส่ไข่ครับขาดบ่ได้ต้องมีผักชีกับผักอีตู่ครับผมเดี๋ยวผักอีตู่เดี๋ยวสิไปเก็บเอาอยู่สวนเลยครับแล้วก็มีผักขมจักหน่อยแต่น้ำข้าวปุ้นซาวนี่เพิ่มกะปิหน่อยหนึ่งครับผมหมึกแห้งก็มีครับอ่าเกิดแล้วส่วงแล้วเมื่อคืนนี้
ไว้บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังสายแข็งครับผมมันต้องมีผักอีตู่ครับ
เรียกว่าอีตู้นี่นะ
เอ๊ะผักกะเพราตัวนั้นเมาตัวนี้เมาวันเซาบัดแท้นี่ครับบักเขืองามกว่าหมู่อื้อเขือก็น่าเป็นหมากแท้นี่
เป็นดอกแล้วเดี๋ยว
นี่ครับดอกบักเขือยามไหว้ครูนี่เขาใส่ดอกบักเขือครับผม
งามคักอีหลี
อืมเพราะบักเขือนี่มันมีหนามแต่ต้นนี้บ่มีหนามมัน
นี่เด้หมาก มันกำลังเกิด
โอ้กำลังเกิดครับนี่เป็นช่อแล้วนี่สอง
คนหลายอยู่
ดอกซื่อๆหมากจั่งใดหมากมันก็เกิดต่อดอกตั่วนี่มันเป็นดอกแล้วจั่งสิเป็นหมาก
ว้า
อืมครับผักอีตู่ผมนี่ครับ <laughs> อากาศคือเก่า
กำลังเกิด
บ่ได้เก็บกินครับรกหญ้าออกให้มานำนี่ครับตามรอยในหลวงครับผมเกษตรพอเพียง
ไม่เกิด
เฮ็ดแล้วก็ต้องได้ใช้สอยกินไปในสวนในครัวเรือนครับผมเหลือก็จั่งขายโอ้ยหอมคักคุณตู่นี่สุดยอดเลยแมงลักเรานี่
เกลืองำหมูแล้วนี่
บ่เป็นหยังงามงามโลดแต่บักพริกนี่บ่ได้กินดอกเหลียวเบิ่งนี่แหน่
นี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพริกต้นหนึ่ง
ต้นทางพี้แหม
สองต้น
แค่นี้พอครับเดี๋ยวมันสิดับแนวต้องคอยหย่อนเอาบักพริกมันคือบ่งามวะ
อืมถือบังแดด
บ่ใบหยิกใบงอไปเบิดเลยว่านี่ต้นพี้แฮ่งบ่ขึ้นเลยอื้อปลาบอดเอ้อโอ
เอาแห้โอ้เจ้าบ่บอกว่าแหมาเนาะ
ลืมคาวครับมื้อนี้มันยังบ่ไหวครับมื้ออื่นมื้อฮื้อก่อนครับบรรยากาศโอเคครับผมนี่ครับน้ำเดือดๆลวกเส้นก่อนครับผมครับพกพาได้ทุกที่ครับผมเส้นข้าวปุ้นพี่เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังเปลี่ยนแบรนด์อยู่ครับเพิ่นว่ามีคนลอกเลียนแบบสินค้าเดี๋ยวพี่ส่งมาให้ชิมอีกอยู่ครับรอเบิ่งโอ้น้องนะครับน้องผักบุ้ง ครับสองสีครับผม สีเหลือง แล้วก็สีเขียว ได้หลายเลยครับนี่ ได้หลายกว่าสูตรยี่ห้อเลย ผมเคยชิมมาแล้ว จะเป็นแป้งข้าวเจ้าผสมแป้งมัน แล้วก็น้ำแค่นี้แหละครับเฮ็ดเป็นเส้นข้าวปุ้นได้ เดี๋ยวสิต้มจักห้านาทีครับผม ครับเดือดปุดๆใช่ไหมครับเหนียวนุ่มแล้วก็สีสวยครับบอกเลยข้าวปุ้นเพิ่นนี่ สุดยอด นี่ได้กินนี่เต็มเต็มคำเส้นบ่มีขาดครับผม สองห่อนี่กินบ่เบิดครับ โอ้โห ค้างน้ำอีกรอบครับหลังจากลวกเส้น ปุ้นเรียบร้อย ใส่น้ำบูดูลงไปครับจะแซ่บคือปลาแดกบ้านเราบ่ เขย่าเขย่าก่อนดื่มครับผม สายบุรีครับ ปัตตานี เปิดขวดไปเลย ครับน้ำปุ่นเศร้าธรรมดาเขาใส่น้ำปลาแดกครับผม แต่เขาใส่น้ำบูดูแทนครับผมดัดแปลง ตะไคร้ ข่าเหลือง มะกรูด แล้วก็นี่ครับที่เด็ดผมใส่กะปิ สอนมาด้วย เรานี่ก็ได้อันนี้ก็ได้ ปีลงไปครับผมหอมๆจากกะปิพร้อม ลองเด็ดครับ เดือดอีกนิดหน่อย คือยังไม่เคยซิมเลยครับทุนเศร้าเป็นไงรอบนึง ปรุงรสครับผม ผงชูรสน้ำครับทั้งแซ่บ หยุมหนึ่ง มันเป็นหยุมครับผม ก็น้ำตาล จากอุ่มมือหนึ่งครับผม รอบเดือดเป็นอันใส่ได้ครับผมแล้วก็ เตรียมข้าวปุ้นใส่จานใส่หยังกินกันเลยครับผมแต่จะกินข้าวหมอเลยครับ แซ่บ
อืม
ใจเย็นยังหั่นใส่ผัก ผักคะน้าที่ล้างสะอาดใส่ลงไปครับผมมีผักหยังใส่ลงไปครับผม ถ้าจะใส่น้ำบูดูหลายขนาดนี้เลยครับอาจสิเค็มได้ ซิมเอาตามใจชอบครับผม ต้องเป็นผักลวกครับผมข้าวปุ้นซาวนี่บอกเลยต้องผักลวก นี่คือเป็นการลวกผักครับผม แล้วสิคลุกแยกครับจั่งบ่ได้ปรุงตามใจตามใจไผใจมันเลยมักจั่งใดใส่เอาเลยครับผม นี่เฮ็ดน้ำซุป ถั่วเราก็เบิดอายุจักหน่อย <laughs>
เออ
อืม ถั่วเหี่ยวๆ ขาดถั่วบ่ได้ครับผมก็เลยหาได้ส่ำนี้ก็เอานี้เลยครับต้องมีถั่วฝักยาวครับผมบอกเลย สิหวาน ผักตามลำดับไปครับผมผักบุ้ง นะครับน้ำข้าวปุ้นซาวแล้วก็ลวกผักไปในตัวครับผม
พักยังไง
ผักหม นี่ครับที่เด็ดที่แซ่บ แต่มันสุกง่ายผักนี่ใส่สุดท้ายก็ได้ครับผักหม คะน้ามันสุกยากต้มซะก่อนครับผม เดี๋ยวสิเอาไข่ลงไปนำครับ ผักชีนี่กินแบบสดๆกับผักอีตู่ครับผม ครับผักอีตู่มันจั่งหอม บ่ต้องลวกครับ แล้วไข่นี่สิ ใส่ให้มันสุกไปในตัวก่อนครับผม ธรรมดาบ่ใส่ไข่ก็ได้ครับผมกินแต่ว่าอันนี้ พิเศษจักหน่อยครับพิเศษใส่ไข่ สองฟองพอฟองหนึ่งก็กินดึก นี่ครับคะน้าเริ่มสุกแล้วตามเลยครับผม ผักบุ้ง แล้วก็ผักหมต้องลวกครับผักหม โอเคแค่นี้แหละสุดยอดแล้วประเทศนี้ ผักพวกนั้นกินสดครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวสิจัดถ้วยซดกันแล้วครับผมอาทิตย์นี้ เดี๋ยวผักพวกนี้ลงน้ำมันสิยุบคราวเดียวครับผมน้ำเดือดอยู่แล้ว ยังวัดรับแล้วตัวนี้ <laughs> นี่ครับมาเลยครับอาทิตย์นี้ คุณเศร้าน้ำกันครับ ตักผักลวกลงได้หลายแซ่บ แต่ผมพิเศษใส่ไข่ครับผม Luk Esan ไข่เอาคนละฟองนะครับ ไข่ดิบนี่มากครับผมใส่ปึ๊บ ก็บอกเลยครับผักซี่ ใส่น้ำหลายเลยล่ะเบิ่งซะก่อนเด้อเทียมเค็ม ครับผักชี ต้องกินสดๆ เห็นไหม ผักบ่
บ่บ่เค็ม
บ่เค็มพอดี
ใส่พอดีครับ
เอา เด็ดออก ก็ต้องมีโรยต้นหอมนำ ครับ โรยหอมนำครับ เอาหรือบ่ไข่
เอาแล้ว
นะครับไข่ที่มัน ผักขม ผักขาก็ใส่ได้ด้วยครับมีผักขา มันเป็นข้าวปุ้นผักนี่นะครับ ข้าวปุ้นน้ำผัก แต่ผมมักคะน้ากับบักถั่วมันจะหวานครับผม คะน้ากับก้านมันเลย ผักบุ้งนำ เต็มถ้วยครับผม น้ำซุปมาที่นี่ ซุปร้อนๆมีไข่ดิบพร้อมในนี้ ขาดบ่ได้ผักอีตู่ครับผมบอกเลย น้ำหอม ใบแมงลัก เอา เด็ดออกมันจะแข็ง สิหอมครบรส แมงวันมาแล้วครับน้ำน้ำบูดูยามใดนี่แมงวันสิมาเลย เผ็ดๆลงไปครับผม ก็ชูรสอีกนิดนึง กับน้ำตาลครับผม คือก้อยคือยำข้าวปุ้นคือซั่วข้าวปุ้นนี่แหละครับผม ลองแซ่บมากครับ เทลงเคี่ยวเหนียวออกเคี่ยง ไงดีนะซ้ำนี่ละ โอ้โหเต็มครับ เต็มถ้วย ครับปูนเศร้า น้องนุกว่าครั้งแรกครับผม นี่เป็นยังไง ก๋วยเตี๋ยวข้าวปุ้นนะครับประมาณนั้นเนี่ย ใส่บักนาวน้ำบ่
ใส่เกลือนิดนึงอยู่
เดี๋ยวนิดนึงอยู่ แต่ผมบ่ค่อยใส่บักนาวครับผมเดี๋ยวชิมรสชาติมันก่อน เส้นข้าวปุ้นนี่บ่ต้องห่วงครับเหนียวนุ่ม ผมรสตามใจชอบครับผม มักเผ็ดมักอิหยัง ไข่แดงแตกแล้วอุ้ยแห้งครับ ครับไข่ดิบๆบำรุงกำลังก่อนเลย สุดยอด ผักลวก หอมผักชีสุดยอดเลย พริกยายตึงนี่ไม่ต้องห่วงครับเผ็ด ใส่หน่อยก็เผ็ด ครับตรงนี้ผักลวกหลายๆผักอีตูครับ ความเปรี้ยวนะ มันจะเด็ดครับผม ผักชีเอาอยู่วะ หาผักมาครับ ผักลวก เด็ดดีๆครับผม ทั่ววันนี้ คะน้าวันนี้ครับ ผักขมก็แซ่บอยู่แล้วครับใครก็กินลวกผักขมหูแล้วว่ามันแซ่บ หวาน เส้นข้าวปุ้นนี่ไม่ต้องห่วงครับเหนียวนุ่ม ลื่น เด็ดมาก เป็นไงครั้งแรก
ครับ
ครับ มันก็ดำปลาแดกครับห้ามบูดูเลย ตอนนี้เข้มจัดกว่า เพราะทางอีสานเขานี่ปรุงครับผม ต้มใส่น้ำใส่นี่ แล้วน้ำมันนัว ไข่ เด็ดมาก ครับเส้นข้าวปุ้น ลวกสบายครับข้าวปุ้นแบบนี้ไปต้มกินใช้ก็ได้ อยู่ทงไฮทงหน้า ไปเที่ยวตั้งแคมป์เอาไปต้มนะครับ นี่คือผักสดผสมผักลวก เรียกว่าเด็ด ข้าวปุ้นเช้าเนี่ย สมัยก่อนเขาจะอาจจะเช้ากว่าสดๆมากครับ เช้าข้าวปุ้นใหม่ๆมากเลยครับ มากินกับน้ำปลาแดกเลย เจ้าเลยเอิ้นข้าวปุ้นเช้า เกิดจากการเช้าข้าวปุ้นขึ้นจากน้ำใหม่ๆนะครับข้าวปุ้นใหม่ๆแห้งหอมแห้งแซ่บครับ เขาผักอีตูผักซี่ สุดยอด กลมกล่อมน้ำก็ดี บรรยากาศหนาวๆครับ หนาวพอดี บ่หนาวมาก นี่ผมเส้นเบิดละ แซ่บมากของผักอีตูผักซี่ครับผม แซ่บครับผมยำบูดูสโลครับสโลสโลกิน น้ำเย็นนะพี่ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ เบิดแม่ไปปิดคลิปเลยหนึ่งบ่
เบิดอยู่
อีกแก้วน้ำเลย
กินน้ำกัน
<laughs>